ถึงเวลาครับคุณผู้ชมครับเราไปดูภาพของตลาดกันหน่อยนึงว่าเป็นอย่างไรนะครับก็อย่างที่ว่ากันไปนะฮะว่าตลาดตอนนี้ก็ถือว่ากลับมาชื่นมื่นได้นะครับก็เลย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม มาแล้วนะครับตอนนี้บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดนะครับจะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่อาทิตย์จันทร์สว่างครับสวัสดีครับพี่อาทิตย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณแสบแล้วก็สวัสดีแฟนๆนักลงทุน ของทันหุ้นทุกท่านนะครับ
ครับผมปรากฏว่าตอนนี้ตลาดหุ้นเราเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยดาวโจนส์ลงใช่ไหมเอเชียเช้าวันนี้ส่วนใหญ่ก็ลงก็มีมีบวกได้บ้างนะฮะเราก็ก็ถือว่าบวกได้แต่บวกเล็กๆพี่อาทิตย์
ครับ ครับ
อ่าพี่อาทิตย์ช่วยมองภาพของสถานการณ์ตลาดหุ้นช่วงนี้หน่อยครับเป็นอย่างไร
คือเอาเอาภาพสักสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนละกันนะครับ สัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยผมมองว่าโมเมนตัมที่ SET Index เนี่ยจะไต่ระดับขึ้นไป test พันหกร้อยเนี่ยมีนะครับมีนะครับก็คือมุมมองของนักลงทุนที่เริ่มผ่อนคลายในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั่นแหละนะจะเป็นตัวผลักดันสำคัญที่จะทำให้ดัชนีเนี่ยมีโอกาสที่จะไต่ขึ้นไปนะ test หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับส่วนวันนี้นะครับผมมองภาพเป็นแค่การพักตัวนะนะครับผมไม่คิดว่าวันนี้หุ้นจะลงแรงลงไป test หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์อะไรอย่างนั้นอย่างที่นักลงทุนหลายท่านกลัวกันนะครับ เพราะว่า
อืม
คือพอพอมันเป็นลักษณะการเทคนิคขาขึ้นเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็มีการพักบ้างนะครับเพราะว่า SET Index บ้านเราเนี่ยมันขึ้นมาสองวันติดละนะฮะวันศุกร์เราบวกมาสิบเอ็ดจุดเมื่อวานเราบวกอีกสิบเอ็ดจุดรวมรวมสองวันก็ยี่สิบกว่าจุดนะครับก็ต้องมีการพักตัวนะครับพักตัวรอบนี้นะครับผมคิดว่าวันนี้ไม่เกินบวกลบไม่เกินห้าจุด นะฮะไม่เกินห้าจุดเพราะว่าปัจจัยแวดล้อมเนี่ยมันไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่แบบหนักหน่วงจนต้องน่ากังวล
อืม
หรือฝั่งบวกก็ไม่ได้มีบวกมากจนที่จะทำให้เซ็ตเนี่ยพุ่งขึ้นไปชน พันหกร้อย เลยก็ไม่มีนะวันนี้ก็ต้องบอกว่า factor ที่เป็นปัจจัยพื้นฐานเนี่ยค่อนข้างเป็นกลางนะหรือว่านิ่งๆนะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศการลงทุนโดยรวมเนี่ย ก็จะออกอารมณ์เดียวกันกับปัจจัยที่เข้ามากระทบคือเป็นลักษณะของการ sideway ผมก็เลยให้กรอบบวกลบวันนี้แค่ ห้าจุดเท่านั้นเองครับคุณแซคครับ
ไม่กังวลแล้วใช่ไหมเรื่องของ
ซึ่ง
recession เรื่องของเงินเฟ้อก็ถือว่าถอยลงมานะแต่ว่าพลังงานเริ่มกลับขึ้นมานะ
กังวลไหมอ่า โอเค
กลับ
ถามว่ากังวลไหมผมยังกังวลอยู่นะนะครับภาพของขาลงนี่ยังไม่จบนะคุณแสบคือตอนนี้เป็นลักษณะแกนแค่
อืม
technical rebound นะนะครับ technical rebound จากอะไรโอ้โหก็เดือนมิถุนายนเดือนนี้เราลงมาเกือบเก้าสิบจุดนะ ถูกไหมฮะลงมาเก้าสิบกว่าจุดนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นมันเป็นลักษณะแค่ technical rebound ผมไม่ได้บอกว่าการฟื้นตัวขึ้นมา พันหกร้อย รอบนี้เรื่อเป็นขาขึ้นไม่ใช่นะนะครับคือภาพของ recession เนี่ยยังคงเป็นภาพใหญ่ที่กดดันตลาดแต่รอบนี้เป็นลักษณะของ technical rebound นะครับคือคือก่อนหน้านี้เรากลัวแบบสุดโต่งเลยถูกไหมว่ามันจะเกิด
อืม
recession นะครับแต่ตอนนี้
กลับ
พอเราเริ่มเห็นเศรษฐกิจมันเริ่มกิจกรรมเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันเริ่ม slow down คนก็เริ่มมองภาพเป็นบวกนิดๆแจมๆเข้ามาบอกว่าเออเฮ้ยถ้าอนาคตต่อจากนี้ถ้าเราเห็นตัวเลขเศรษฐกิจมันออกมาแย่ๆเนี่ย หุ้นมันก็จะลงแค่ช่วงที่เราเห็นแต่หลังจากนั้นก็จะมีการฟื้นตัวขึ้นมาเพราะคนก็จะไปคิดอีกมุมหนึ่งว่าเฟดจะไม่จำเป็นต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยถูกไหม
อืม
นะฮะแต่ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่อย่างนี้นะก่อนหน้านี้ถ้าเห็นตัวเลขแย่นะโอ้โหคุณมอง recession ขาเดียวเลยตอนนี้คุณมองอีกมุมหนึ่งแล้วว่าเฮ้ยเฟดก็ไม่จำเป็นต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยนี่นะครับสภาพคล่องในตลาดก็ยังมีอยู่นี่นะครับมันก็จะทำให้การลงของดัชนีเนี่ยไม่ได้ลงแรงลงหนักเหมือนก่อนละนะครับคือการลงเนี่ยก็จะเป็นลักษณะค่อยๆลงละนะครับโดยมีการสลับ
อืม
technical rebound แบบนี้คอยคอย support คอยผลักดันอยู่ครับคุณแสง
ครับครับ
นะครับมีรอบให้เราได้เล่นเก็งกำไรกันอยู่ในช่วงนี้นะผมว่าดีกว่าช่วงช่วงต้นเดือนนะครับที่ลงแบบขาเดียวตลอดทางแบบนั้นโอ้โหเหนื่อยใจฮะนะครับแต่รอบนี้จะเป็นลักษณะแบบ
อืม อืม
มีรอบให้เราได้เล่นเก็งกำไรเรื่อยๆนะครับ
ครับขอสอบถามเรื่องปัจจัยในประเทศหน่อยหนึ่งครับพี่อาทิตย์ครับ
ครับ
ก็เมื่อวานนี้รู้สึกว่าทางแบงก์ชาติจะมีการประชุมกับนักวิเคราะห์เนาะนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าสิ่งที่ออกมานั่นก็คือว่าแบงก์ชาติก็ยังมองบวกอยู่นะสำหรับภาพของเศรษฐกิจไทยเองก็ตามหรือว่าการขึ้นดอกเบี้ยก็ถือว่าไม่มีไม่มีการประชุมฉุกเฉินนะเท่าที่ฟังฟังออกมาพี่อาทิตย์ช่วยสรุปให้ฟังหน่อยฮะ
ครับผม ผมว่ารอบที่แบงก์ชาติออกมาพูดเมื่อวานกับนักวิเคราะห์เนี่ยผมว่าเป็นลักษณะการ confirm ข่าวที่เขามีการส่งสัญญาณออกมาก่อนหน้านี้ในการประชุมกนง.รอบที่แล้วถูกไหมฮะที่เสียงมันแตกถูกไหมฮะสี่ต่อสามในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็เป็นการ confirm นะครับวิวที่เขาส่งสัญญาณออกมาตรงนั้นว่าเขาคงจะต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแน่ๆนะครับทำไมถึงต้องปรับล่ะถ้าไม่ปรับส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาของไทยมันจะยิ่งถ่างมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะอย่าลืมนะฮะว่าอเมริกาเนี่ยเขาประชุมกันทุกเดือน นะครับแต่ของไทยเนี่ยกว่าจะประชุมกันสามเดือนสี่เดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่อเมริกาประชุมกันทุกเดือนเนี่ยแล้วทุกเดือนที่เขาประชุมเนี่ยเขาขึ้นทีละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคุณแสบ นะครับขึ้นทีก็คือเกือบหนึ่งนะแล้วของไทยเนี่ยไม่ขึ้นเลยเรานิ่งอยู่กับที่
อืม
ศูนย์จุดห้า แต่ของเขาจะไปถึงสองแล้ว
กลับ
นะฮะถ้ามันต่างกันเยอะแบบนี้มันห่างกันเยอะแบบนี้แล้วถามว่าโฟลว์จะไปไหนล่ะนะครับเม็ดเงินมันจะไปไหนนะฮะมันก็ต้องไปหาประเทศที่มันให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นโฟลว์ก็จะไหลออกจากบ้านเราเนี่ยไปยังอเมริกา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อรักษา
อืม
spread ส่วนต่างตรงนี้เอาไว้เนี่ยมันเลยจำเป็นที่จะทำให้แบงก์ชาติเนี่ยจะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยตรงนี้มา ครับ
กลับ
เพื่อไม่ให้มันห่างกันเกินไปหรือว่าอุ้ยถ้ามันห่างกันเกินไปเนี่ยเดี๋ยวค่าเงินบาทก็จะอ่อนค่าหรือว่าอ่อนค่าเร็วจนเกินไปแทนที่จะเป็นบวกกับภาพส่งออกจะกลายเป็นลบต่อภาพรวมของเศรษฐกิจด้วยซ้ำไป
อืม
แล้วก็จะกลายเป็นลบต่อเสถียรภาพของการลงทุนในตลาดหุ้นด้วยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นทางแบงก์ชาติก็จำเป็นนะจำเป็นที่จะต้องขึ้นซึ่งปีนี้เนี่ยเราก็มองว่า
กลับ
เดือนสิงหาคมวันที่สิบสิงหาคมเนี่ยน่าจะขึ้นแน่ๆ ศูนย์จุดสอง ห้า
อืม
นะครับแล้วก็ครึ่งปีหลังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็อีกทีหนึ่งก็จะเป็นลักษณะการลดเงินอุดหนุนในเรื่องของ
ครับ
เอฟ ไอ ดี เอฟ อะนะครับอันนั้นเป็นของของธนาคารเขานะครับแทนการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับก็จะเป็นภาพแบบนี้ครับคุณแซคครับ
ครับผมแต่ก็ไม่การที่เขาไม่ได้เร่งไม่มีประชุมฉุกเฉินอ่ามันก็ถือว่าส่งผลส่งผลดีต่อบรรยากาศด้วยหรือเปล่าฮะหรือว่ายังไงฮะ
ดีครับดีครับคุณแสบครับถ้าถ้าเขาไม่เร่งนะนะครับกรณีที่เขาจะเร่งก็คือเงินเฟ้อบ้านเราให้มันมันขึ้นไปสุดมันขึ้นไปแบบเยอะจริงๆอ่ะตอนนี้มันเจ็ดใช่ไหมฮะถ้ามันขึ้นไปแปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนลาวอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันต้องมีการเรียกประชุมฉุกเฉินละ
อืม อ่าอ่า
นะครับคือตัวตัวเงินเฟ้อจะเป็นตัวตัวที่จะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าแบงก์ชาติจะเรียกฉุกเฉินหรือไม่ฉุกเฉิน
ครับโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สรุปให้กับคุณผู้ชมฟังกันนะครับเอาล่ะโดยภาพของตลาดขออีกครั้งหนึ่งนะครับแนวรับแนวต้านอยู่ณจุดไหนอย่างไรครับ
นะครับ วันนี้มองอยู่ที่หนึ่งห้าเจ็ดห้าครับนะครับสำหรับแนวรับนะครับแล้วก็แนวต้านด้านบนหนึ่งห้าแปดห้า หนึ่งห้าเก้าศูนย์
ครับ
โดยให้น้ำหนักเนี่ยผมให้น้ำหนักฟันวันนี้นะครับเป็นฝั่งขึ้นนะตอนปิดนะตอนปิดไม่ใช่ตอนนี้นะ
อ่า
ตอนปิดผมมองให้น้ำหนักเป็นฝั่งขึ้นก็คือมีโอกาสปิดเขียวก็คือยืนเหนือหนึ่งห้าแปดศูนย์ได้ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กลยุทธ์ก็ถือไปสินะฮะหรือลดลงมาก็ก็ก็หาจังหวะเก็บถูกไหมพี่อาทิตย์
ถูกต้องครับเล่นรอบได้ครับ
อ่าเป็นการเล่นรอบนะครับไปดูหุ้นที่น่าสนใจครับ
หุ้นที่น่าสนใจก็จริงๆก็อยู่ในกลุ่มของพี่สตีฟซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ที่จะมาพูดต่อจากผมนะฮะก็คือตัวไทยออยล์กับตัว ไอ วี แอล นะครับไทยออยล์เองเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าค่าการกลั่นณโรงกลั่นสิงคโปร์เนี่ยสูงมากๆครับคุณแสบนะครับสามสิบเหรียญต่อบาร์เรลนะครับราคาน้ำมันดิบเองก็ฟื้นตัวกลับมาก็ทำให้ความเสี่ยงในเรื่องของ stock gain ที่คาดว่าจะลดลงตอนที่น้ำมันดิบมันลงหนักๆก็เริ่มคลี่คลายนะครับประเด็นในเรื่องของ overhang ในเรื่องที่ทางภาครัฐจะมีการดึงส่วนแบ่งกำไรจากโรงกลั่นเองเนี่ยเชื่อว่าตัวเลขที่จะมีการดึงจริงๆเนี่ยถามว่ามีการดึงไหมมีนะครับแต่คิดว่าน้อยกว่าที่ตัวเลขภาครัฐเสนอนะครับเราก็เลยมองว่า ราคาหุ้นที่ไทยออยล์ลงมาลึกแบบนี้นะครับเป็นโอกาสในการเข้าเก็บเข้าซื้อเลยนะครับแนวรับก็ห้าสิบบาทห้าสิบสตางค์นะครับแนวต้านก็ห้าสิบสองบาทแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปปิดแก็ปที่เขา เปิดกระโดดลงมาที่ห้าสิบสามบาทได้นะครับสำหรับตัวไทยออยล์ครับ
อ้าวนะครับไทยออยล์นะฮะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเกี่ยวเรื่องของทิศทางราคาน้ำมันด้วยนะครับค่าการกลั่นด้วยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะฮะไปเจาะลึกกันเอาอีกตัวหนึ่งครับ
อีกตัวหนึ่งเป็นตัว ไอ วี แอล ครับนะฮะอันนี้ก็เป็นพูดง่ายๆคือถ้าแบบหลายคนก็มีทางเลือกหลายอย่างนะครับอย่างเช่นพอเราแนะนำไทยออยล์ไปก็บอกว่ามันมี overhang ในเรื่องของการดึงส่วนแบ่งกำไรก็เลยอยากได้หุ้นที่มันไม่มี ไม่มี overhang นะครับซึ่งในกลุ่มธุรกิจพลังงานตอนนี้ก็มีอยู่สองตัวที่ไม่มี overhang ก็คือปตท.สผ.กับ ไอ วี แอล ท่านเลือกตัวไหนก็ได้แต่วันนี้ที่ผมเลือกมาให้คือ ไอ วี แอล นะครับ ไอ วี แอล เนี่ยถ้าเรามองภาพในเรื่องของผลประกอบการเนี่ย คิว หนึ่ง โตดีมากๆนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะแต่ คิว สอง ก็ยังมีโอกาสโตได้ต่อนะครับ อ่า อ่า ตัวผลักดันสำคัญก็คือในเรื่องของปริมาณขายจากการที่ ไอ วี แอล เนี่ยไปซื้อ Oxiteno ในบราซิลมา
อืม
นะฮะอันนี้ปิดดีลกันไปเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอปิดดีลเดือนเมษายนนั่นหมายความว่างบ คิว สอง เนี่ยคุณจะต้องรวมงบของ Oxiteno เนี่ยเข้ามาในงบแล้ว ถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงบ
อืม
คิว สอง เนี่ยจะเป็นไตรมาสแรกที่คุณรวมปริมาณขายและรวมรายได้รวมกำไรของ Oxiteno จากบราซิลเข้ามานะครับมันก็เลยทำให้ภาพของกำไรสุทธิของ
ครับ
ไอ วี แอล เนี่ย คิว หนึ่ง ว่าดีแล้ว คิว สอง ก็ยังดีต่อและจะยังดีต่อเนื่องไปยัง คิว สาม อีกเพราะว่าจะรวม Oxiteno เข้ามาเนี่ยแบบเต็มไตรมาสนะครับผมเลยมองว่าเออถ้าอยากจะหาหุ้นที่ไม่มี overhang เลยเนี่ยนะครับสผก็ได้หรือ ไอ วี แอล ก็ได้ซึ่งวันนี้เราเลือก ไอ วี แอล มาให้นะครับแนวรับของ ไอ วี แอล ก็ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดจุดห้า ตรงนี้เลยนะครับคือโซนแนวรับนะครับแล้วก็แนวต้านที่ สี่สิบแปดจุดห้า แล้วก็ สี่สิบเก้า บาทครับ
ครับผมอ้าวนะครับทีนี้ให้พี่อาทิตย์ช่วยดูทางเทคนิคหน่อยนะครับเกี่ยวกับตัวของไทยคมครับ
ไทยคม
อ่า
นะฮะไทยคมตัวนี้นะครับถ้าในเชิงพื้นฐานนี่หลักทรัพย์กรุงศรีไม่เชียร์เลยนะแนะนำขายมาตลอดนะแต่ว่าถ้าในเชิงของเทคนิคเนี่ยต้องบอกว่ายังอยู่ในช่วงการฟื้นตัวนะครับโดยมีแนวต้านสำคัญเลยนะคุณแสบ
อืม
อยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเลยคือ เก้าบาทหกสิบ นะครับ เก้าบาทหกสิบ นะฮะมีโอกาสที่ขึ้นไป test ตรงนั้นแต่คิดว่าผ่านยาก นะครับสำหรับไทยคมนะฮะถ้าจะเล่นรอบสั้นๆได้ก็รับเก้าบาทนะครับ
อืม
เก้าบาทสิบสตางค์แล้วก็ไปขายทำอะไรบริเวณ เก้าบาทหกสิบ อย่างที่เรามองกันไว้ครับ
ครับผมไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับเมเจอร์ครับเพิ่งมีประเด็นอย่างที่เล่าให้ฟังอยู่
เมเจอร์ นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้คุณแสบเพิ่งเรียนไปนะครับเมเจอร์นะครับภาพในช่วงสั้นๆเนี่ยอาจจะดู โมเมนตัมดูไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยมันหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันลงมาถ้าเป็นไปได้นะวันนี้นะฮะอยากให้กลับขึ้นมายืนเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันให้ได้ก่อนก็คือ ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบ แล้วค่อย follow ตามจะดีกว่านะจะดู safe กว่านะครับแต่ถ้าท่านอยากจะรับจริงๆเนี่ยนะครับอาจจะตั้งรับไว้บริเวณ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับเป็นโซนแนวรับนะครับ
ครับผมขอหุ้นที่เกี่ยวพันกับตัว เขาเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้กำลังกลับคืนมาอยู่นะครับอย่างเช่นฮาน่าเป็นอย่างไรฮะ
ฮาน่านะครับ pattern โดยรวมนะครับ ยังอยู่ในทิศทางขาลงนะนะครับภาพของขาลงไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะครับยังอยู่ในทิศทางขาลงอยู่เพียงแต่ว่ามันมี sentiment บวกเข้ามาอย่างที่คุณแสบเรียนนะครับว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าฮาน่าเป็นหุ้นที่ราคาลงมันลึกปีนี้ถือว่า underperform ที่สุดในกลุ่มเซ็ตร้อยนะครับมันก็เลยทำให้มีมีมุมมองที่เปลี่ยนแปลงไปผมมองว่าการฟื้นตัวรอบนี้ยังมีโอกาสที่ขึ้นไป test แถวสัก สี่สิบห้าถึงสี่ถึงถึงห้าสิบ บาทอยู่
อืมครับผม
นะยังมียังมี room ให้เล่นอยู่นะเล่นสั้นๆได้ตัวนี้นะแต่ยังไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นเทรนขาขึ้นนะนะครับเป็นลักษณะแค่
อืม
technical rebound แล้วกันสำหรับฮาน่านะครับแนวต้านสำคัญรอบนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ บาทนะครับ
อืมอ่ะ
ส่วนแนวรับถ้าจะเล่นนะครับก็ สี่สิบสอง บาทเป็นโซนแนวรับครับ
เราต้องถามพี่อาทิตย์อย่างนี้พูดถึงกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
นะฮะคือตอนนี้เนี่ยเอาละบรรยากาศมันดูเหมือนผ่อนคลายมากขึ้นถูกไหม
อืมครับ
แล้วก็ชิปที่ขาดแคลนก็ดูเหมือนว่าเออเริ่มดีมากขึ้นโดยเฉพาะเอ่อคนที่เอาชิปไปทำพวกเครื่องขุดเขาบอก
คอย
ไว้ก่อน <laughs> ไม่เอานะฮะตอนนี้นะฮะบรรยากาศก็เริ่มดูดีมากขึ้นเอามันจะส่งผลกับกลุ่มพวกนี้ด้วยหรือเปล่าครับหรือยังไงครับ
ครับ บรรยากาศดีย่อมส่งผลดีครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ออเดอร์ของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันหายไปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับตัวอิเล็กทรอนิกส์เองในในบ้านเราเนี่ยเขาก็มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวของเขาอยู่แล้วนะคุณแซม คือก่อนหน้านี้จะถ้าเราไปดูงบของเขาเนี่ยงบเขาลดลงชัดเจนถูกไหมฮะแต่ว่าบางตัวอย่างเช่น
อืม ครับ
เค ซี อี เนี่ยมีประเด็นลบเฉพาะตัวก็คือโรงงานเขาที่ที่เขาขยายกำลังผลิตมันเริ่มทำการผลิตได้ไม่เต็มศักยภาพ นะครับมันก็เลยทำให้ไม่เกิด
อืม
economic of scale พอไม่เกิด economic of scale gross margin อะไรต่างๆก็ลดลงแต่ตอนนี้ไอโรงงานตรงนั้นเขาเนี่ยเริ่มเริ่มกลับมาอยู่ในภาวะที่เป็นปกติแล้วสามารถผลิตได้ตามปกติแล้วนะครับถ้าหากว่าสถานการณ์ในเรื่อง supply shortage อะไรต่างๆมันคลี่คลายเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลบวกต่อกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์โดยตรงนะครับแล้วก็เดือนเดือนนี้เดือนกรกฎาคมที่กำลังจะถึงเนี่ยก็จะมีประเด็นในเรื่องของ trade war ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาซึ่งถ้าเราก็จำกันได้เนี่ยตอนโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับทำ trade war กับกับจีนเนี่ย ไอ้
อืม
สามจุดห้า แสนล้านล้านเนี่ยนะครับมันจะหมดอายุของของมาตรการนี้ในเดือนกรกฎาคมนี้นะ
ครับ
นะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าโจไบเดนเนี่ยจะต่อหรือไม่ต่อนะครับถ้าไม่ต่อเนี่ยผมว่ามันเข้าทางกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เต็มๆเลยนะ นะครับเพราะมันจะทำให้ภาคการค้าของโลกมันคืนกลับมานะครับภาคการค้าของโลกมันคืนกลับมาปัญหา
อืม อืม
supply shortage ต่างๆมันจะคลี่คลายทันที นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยตอนนี้รอลุ้นอย่างเดียวในเรื่องของ trade war ว่าจะต่อหรือไม่ต่อถ้าไม่ต่อเนี่ยผมว่าเป็นบวกทั้งอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เป็นบวกทั้งภาคการลงทุนทั่วโลกเลย
อ๋อครับผมอ้าวอย่างนี้ก็เป็นจังหวะได้สิพี่อาทิตย์แต่เอาเล่นสั้นก่อนใช่ไหม
นะครับ มันเป็นการ bet ไงมันเป็นการ
อ๋อเบ็ดอยู่
bet ถ้าหากว่าถ้าหากว่าเขาไม่ต่อ
เอออ่าอ่า
<laughs> มันก็จะไปได้ไม่ไกล
ครับครับโอเคเห็นภาพนะครับเอาละครับวันนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอสักหนึ่งคำถามนะฮะคุณธีรนันท์นะฮะแมคโครครับขอถามหน่อยเชิญฮะ
ครับ อืมแมคโครนะครับช่วงนี้ก็โดนกดดันหนักเหมือนกันแหละนะครับ เอาทางเทคนิคแล้วกันนะทางเทคนิคเนี่ยถือว่าขึ้นมาอยู่ในในโซนที่เรียกว่ามีโอกาสลุ้นของการฟื้นตัวได้นะเพราะว่าเขาไม่ทำ
ครับ
low ใหม่นะฮะหนึ่งก็คือไม่ทำ low สองเนี่ยราคาเริ่มขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันได้ละถ้ายืนได้แน่นๆก็จะเป็นการ confirm การฟื้นตัวผมว่าถ้าถ้ามีอยู่หรือว่าติดอยู่เนี่ยผมว่าถือต่อสำหรับตัวนี้แต่ถ้ายังไม่มีแล้วอยากจะได้จริงๆเนี่ยผมว่าสามสิบสี่บาทสามสิบสี่บาทห้าสิบรับได้ครับ นะฮะรับได้นะครับแนวต้านแรกก็สามสิบเจ็ดบาทแล้วก็ถัดไปคือสี่สิบบาทเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเลยครับ
ครับ เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่อาทิตย์ครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ